สวัสดีครับปุ๊กปิ๊กสวัสดีหน่อยแล้วสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไม่มีส่วนได้ส่วนเสียยี่ห้อเขานะครับผมเซลล์ก็เชียร์ขายผมก็เลยอุดหนุนเขาหน่อยนะครับนี่เราซื้อพวกอุปกรณ์สายไฟนะครับผมพวกท่อเราจะเดินให้ถูกตามหลักมาตรฐานนะครับของเขานะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย ขั้นตอนแรกผมก็ทำการนะครับผม วัดระดับน้ำนะครับเพื่อให้ตัวของเครื่องทำน้ำอุ่น จะได้อยู่ในแนวที่มันตรงนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้เอาสว่านนะครับผมเพื่อที่จะมาเจาะนะครับเพื่อจะแขวนเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับจับยึดเอาไว้นะครับเพื่อความแข็งแรงและมั่นคงนะครับผม หลังจากนั้นเราเอาพุกแล้วก็สกรูปล่อยมายึด ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นของเราให้แน่นขึ้นนะครับอันนี้ผมก็ได้ ยึดน็อตที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวัด สายไฟนะครับผมแล้วก็ ตัวท่อน้ำนะครับ ผมก็หาระดับนะครับผมของตัวท่อที่เราจะใส่สายไฟนะครับผมแล้วก็ทำการเจาะนะครับ ให้ตัวท่อมันเข้าไปในบนกำแพงฝ้าเราได้นะครับผมทั้งสองฝั่งเลยครับผมฝั่ง safety cut ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมก็ขึ้นไปเดินนะครับผมขึ้นบนหลังคาในช่องทาง service ขึ้นไปเดินสายไฟนะครับผมเพิ่มเติม หลังจากผมเดินขึ้นไปบนหลังคานะครับผมเสร็จแล้วผมก็ หย่อนสายออกมานะครับผมแล้วก็ใส่ท่อเข้าไปตามขั้นตอนนะครับผม ง่ายๆครับผมติดเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ยากนะครับผมไม่ยากแค่เรารู้ระบบไฟแค่นั้นเองนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เดินท่อนะครับผมตัวท่อน้ำต่อกับลายท่อน้ำนะครับ หลังจากนั้นผมก็ มาใส่ นะครับผมสาย กับ safety cut นะครับผม ตัว circuit นะครับตัวที่ว่างอยู่ นี่ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับต่อลายไฟเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้คือท่อน้ำร้อนนะครับอันนี้สายดินของเขา อะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเราต้องระวังนะครับเราต้องคือถ้าไม่แน่ใจไม่แม่นจริงๆอ่ะห้ามทำนะครับผมทำไม่ได้ถ้าเกิดบ้านใครไม่มี safety cut หรือว่าไม่มี อุปกรณ์เกี่ยวกับ safety ตัดไฟอะไรพวกนี้ไปทำเลยนะครับผมเดี๋ยวมันลัดวงจรนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดทดลองน้ำดูครับ อันนี้ผมเปิดแล้วน้ำ นะครับ มาขอร้อนอยู่ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมกดบันทึกเอาไว้นะครับแล้วก็กดติดตามกดแชร์ถ้าเกิดมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆขึ้นมาเราจะได้รู้เดี๋ยวรอบหน้าผมจะทำอะไร ติดตามเอาไว้นะครับ